หมูสามชั้นผัดพริกไทยดำ
หมูสามชั้นพริกไทยดำ
<laughs> หมูสามชั้น no no no
Ah.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง m ออสซี่ด้วยนะครับ วันนี้ทำอะไรนะครับ วันนี้ก็ว่าจะทำกะหล่ำดาวนะครับ ผัดพริกไทยดำนะครับกะหล่ำดาวผัดหมูสามชั้นพริกไทยดำเนาะ ก็นี่ก็จะเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมทำเมนูนี้ เพราะว่าผมได้ซื้อกะหล่ำดาวมาหลายวันแล้วนะครับ แล้วก็มีหมูสามชั้นอยู่นะครับ เป็นหมูสามชั้นนะครับ เนาะเป็นหมูสามชั้นก็เป็นชิ้นใหญ่อยู่ครับสำหรับกะหล่ำดาวนะครับ ผมก็ได้เป็นไมโครเวฟนะครับ ให้มันนิ่มเนาะเพราะว่า จะต้มมันก็ เสียเวลานะครับนี่แถวนี้ก็หั่นนะครับ เนาะยังมีความร้อนอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาทำ กะหล่ำดาวผัดหมูสามชั้นพริกไทยดำกันนะครับมาของต้องใช้วันนี้ที่จะทำกะหล่ำดาวผัดหมูสามชั้นพริกไทยดำของเรานะครับ ก็จะมีกะหล่ำดาว มีหมูสามชั้น มีแครอทนะครับ มี หัวหอมซอยนะครับ แล้วก็ เครื่องปรุงนะก็จะมีนะครับพริกกระเทียมนะครับ เป็นพริกแห้งเนาะพริกไทยดำนะครับอันนี้ก็เป็น ผงปรุงรสนะครับ น้ำตาล แล้วก็ซอสก็จะมีซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็น้ำมันสำหรับผัดนะครับ นี่นะครับ หมูสามชั้นก็มีมันอยู่ ก็ คั่วหมูนั่นแหละครับ โอเคครับ โอเคเราก็เอาหมูใส่ ในถ้วยคืนนะครับ นี่นะครับ เพราะว่ามันยังร้อนอยู่เนาะแล้วก็ใส่ นี่เลยนะครับ พริกกระเทียม ทำให้หอมเลย พอเริ่มหอมเราใส่หมูกลับไปนะครับ นี่ ไปนะครับแครอท ผัดให้เข้ากันก่อนครับ นี่นะครับ ซอสถั่วเหลือง นี่นะครับ ผงปรุงรส พริกไทยดำ1ช้อนพอ ผัดให้เข้ากันก่อน นี่ สีสันน่าทานมากเลยครับ ก็มาใส่ กะหล่ำดาวกันเลยเนาะ นี่ครับ ผัดให้เข้ากันเลยครับ หอมมาก กลมกล่อมนะครับ เผ็ดร้อนสะใจ
สวัสดีครับ
ก็นะครับวันนี้ผมก็ได้ทำเป็นหมูสามชั้นผัดกะหล่ำดาวนะครับ หมูสามชั้นผัดกะหล่ำดาว
Musam Pad.
หมูสามชั้น
Musam Chan.
ผัดกะหล่ำดาว
Pad Klam Da. Why does it have such a long name?
กะหล่ำดาว is what's called beans, what's called this one,
They're not bean sprouts.
it's not what's called
They're Brussels sprouts.
Brussels sprout นะ ครับ
You have a Thai word for Brussels sprouts.
กะหล่ำดาว
Galam Dao. I'm amazed you've got a Thai word for
ใช่ นี่ครับก็ เป็น
Brussels sprouts.
อาหารจานเดียวนะครับ
Do you grow these in Thailand?
Yes, we have some of it import really. What can you eat?
But then I've never seen them used in Thai cooking before.
No, <laughs> ไม่ค่อยมีใครทำ
People don't normally like Brussels sprouts here.
ก็ลองดูแล้วกัน Try first and see what happen เนอะนะครับก็มากินข้าวด้วยกันนะครับ
Not bad. It's quite good. The Brussels sprouts don't taste too much like Brussels sprouts.
Tastes like what?
I don't know, they're crunchy and they're good.
Yeah.
But you see, people don't like them because they used to boil them too long and make them.
How about pork belly? So far, have you tried?
Yeah.
ลองหมูสามชั้นหรือยัง ครับก็มากินข้าวด้วยกันเนาะ หมูสามชั้นชิ้นใหญ่เลยนะครับ วันนี้แบบ <laughs> ถ้าใครไม่กินหมูหรือว่าแบบ เมนูนี้ก็เป็นแบบ I say it's like ไม่ลดหุ่นนะ
Goes nicely with pink wine.
<laughs> อืม
There's a glass just there.
No. No. <laughs> So อืม Soft or what is it?
I think the pepper's good. The pepper helps.
ใช่นะครับ พริกไทยดำนะช่วยเลยนะ รสชาติกะหล่ำดาวอ่ะ มันเข้ากันมากเลยครับ Yeah, the thing is have with bean Brussels sprouts กะหล่ำดาว
Yes. Brussels sprouts can have quite a strong flavour, so.
ใช่อ่ะ
But this is quite a good combination, yes.
เดวิดชอบครับ อร่อย อร่อยใช่ไหม
Very good.
So can you tell me how about in Thai restaurant you eat tamarind prawn again?
Yes. We were able to go back to the Thai restaurant.
ใช่ ครับ
They're open again.
ก็คลิปก็จะน่าจะออกแล้วนะครับ เป็นเดวิดได้ไปกินที่ร้านไทยนะครับ เป็นอะไรนะ What you eat? I forgot. Tamarind
Tamarind prawns, my favourite, tamarind prawns.
กุ้งราด ซอสมะขามใช่ กุ้งราดซอสมะขาม And yeah.
They're very good.
อืม
Very good. But that's quite a few days ago.
แล้วก็จะมีแกงเผ็ดเป็ดย่างด้วยนะ Duck red curry.
Yes, we had duck red curry.
อืม
And quite a lot of wine, I remember.
คือเจ้าของร้านแบบ เหมือนว่าดีใจที่แบบว่าลูกค้าเก่า กลับมาใช่ไหมแล้วแบบ เหมือนเขาให้เดวิดดื่มอะ
Me?
<laughs> Yes.
I didn't drink it all.
I don't know. It's not me. <laughs> นั่นแหละลูกค้าเจ้าของร้านเขาก็ใจดีอยู่นะครับ นั่นแหละเป็นเดวิดก็วันนั้นก็อร่อยอยู่ครับอร่อย I think it's quite good that day. Quite good.
It was very good.
อืม
First time in a restaurant in
4 months.
4 months.
ใช่ นั่นแหละ So what do you think?
I think it's good. I think it's good. Unusual to have Brussels sprouts in Thai food. But
อร่อยนะ ครับ
good idea. A good idea.
อร่อยนะครับ ที่จริงมันต้องผัดกับกุ้ง I think
Works quite well.
you have to cook with the prawn usually.
Prawns.
Yeah, but like, like it's like a prawn with the broccoli. No, prawn with broccoli or prawn with asparagus.
Mm-hmm.
But no pepper though. ไม่มีพริกไทยเนาะก็เลย
It might work. But
อันนี้อร่อย
oh, sorry. I'd worry if you did it with prawns and Brussels sprouts. The Brussels sprouts have quite a strong flavour and you might not taste the prawns.
ใช่ Yes. I don't know. I mean, I never done. That's why I didn't do it.
No.
มีกุ้งอยู่นะครับ I have prawn, but I didn't do it.
Mm.
I decided to not cook because I was thinking it's I don't know, so I didn't do it. นั่นแหละ โอเค ก็นะครับ เดวิดชอบ You like?
Yes, I liked. I give that a thumbs up.
And what is say in here, this I teach you one more time, Thai.
What? The name?
Yeah. หมูสามชั้นผัดพริกไทยดำ
Mu Sam Chan Pik Pai Tam Dam.
<laughs> หมูสามชั้น No, no, no.
Ah! You don't know what it is.
กะหล่ำดาว
กะหล่ำดาว.
ผัดหมู
Brussels sprout.
Yes.
กะหล่ำดาว.
ผัดหมูสามชั้น
Pad Mu Sam Chan.
พริกไทยดำ
Why is there all that on the end?
Because of black pepper.
Oh, let's just leave that out then.
<laughs> ก็นะครับหวังว่าทุกคนครับจะชอบคลิปนี้เนาะก็เป็นทำกับข้าวนะครับ เป็นกะหล่ำดาวผัดพริกไทยดำนะครับใส่หมูสามชั้นนั่นแหละ ก็มีสูตรอยู่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับ ช่อง m ออสซี่นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้ากันนะครับ สวัสดีครับ